อันนี้เป็นผักเหือดเมืองเมืองนะเจ้าอันนี้ก็เป็นผักเหมือนกันเจ้า อีแม่ใครพักอย่างเจ้า
พักตะปะน่ะ
อ๋อสปะขออนุญาตไทยหน้าแม่ได้ก่อนเจ้าแม่
แล้วก็
แม่
ภายใน
เอาเลย
แม่จื้อ
ปอบ
เอาเลยเอาเลยระวัง
อย่างเจ้าแม่จื้ออย่างค่ะ
ภายในปอบ
โอ
ในแม่มงาม้
อ๋อ
เปิดอยู่ใกล้อสม
อันน้องขออนุญาตเพราะว่าน้องอันลงยูทูบ
บ่ต้องกลัว
เนาะ
นะ ไม่ไปอสมบ่ต้องกลัวเป็นพิษเป็นลมเลยนี่นะอาฐานะตัวก็เอารอๆไปด้วยก่อน
เจ้าอีป้อจื้ออย่างเจ้า
ฮะเอาละ โปรเจใหญ่โปรเจลุงฝัน
อ๋อ
อ่า
อ๋อมีตำส้มแต่เนาะบอเนาะเจ้า
ก็ใครนะ อ่าขายตามช่วงด้วยเด้อว่าเขาได้มาเอาเรื่อยๆกัน
แล้วกาดนี่ปะนั่งวันเสาร์มันก็เจ้า
วันเสาร์ไม่แล้ว
อ๋อ
อ๋อแล้วประเดี๋ยวนี้มาได้มา เพื่อถนนแล้วกัน
มาย่างค่ะ
นะยังไม่มา
เจ้าอันนี้ก็ขายป่องไข่หวยเนาะอันนี้ปลาทูก็มีนะเจ้าแม่กาปลาทูเข่งหกสิบบาทเศร้าห้าบาทนะเจ้าเศร้าบาทต่ำสุดนี่สิบบาทนะเจ้า พวกก็ขายปลาแปงนะเจ้าเป็นการนัดกอมบ้านเฮานะเจ้าเนาะ ถัดมาอีแม่เปิดขายหมูปิ้งเนาะ หมูปิ้งนมสดนะเจ้านมสดไม้สิบบาทนะเจ้าไส้อั่วก็มีนะเจ้าอันนี้เป็นย่างเต่าเต่าถ่านนะเจ้าเนาะ ขายม่วนก็แม่ เจ้าแม่ชื่อหลังเจ้าแม่ เจ้าอ๋อเจ้าขออย่าถ่ายหน้าได้ไหมเนอะเจ้าลง ยูทูบ นะแม่เนอะ นี่ป้าเพิ่นทอดปลาแล้วเจ้า อันนี้ปลาทอดนะเจ้า มาแหมเนาะอันนี้แม่ไปขายไก่สด ไก่สด นี่ค่ะร้านขายขนมเจ้า ขายขนมไทยเนาะ อ๋อมาขายปลาทอดแม่น้อยไปเลยค่ะขออนุญาตถ่ายหน้าไปในห้องแม่ ม่วนก็ ลง ยูทูบ นะคะขออนุญาตนะเจ้า เดี๋ยวทำมาทางซ้ายนะเจ้า มาทางซ้ายเป็นมีพระนะเจ้า ขออนุญาตนะนี่ก็ขายผ้านะเจ้า อันนี้ก็เป็นพักนะเจ้า นี่ผลไม้ โอ้มีอันบะเต้านะเจ้าบะเต้าของมาแตงโมเนาะแม่แก้จื้อหลังเจ้า
สายเจ้า
อันนั้นก็เจ้า
สาย
อ๋อขายดีกับเจ้า
ขายได้ไปเรื่อย
อ๋อเจ้าอันนี้ขายบะเต้านะเจ้า อันนี้ขายเป็น หอมนะเจ้ามัดห้าบาทนะเจ้า อันนี้บะเขือส้มเนาะ สิบบาทห้าบาททั้งนั้นนะเจ้าพ่อค้ามันขาย อันนี้ใบบอบกนะเจ้า อันนี้ห้องพักนอกนะเจ้าเนาะใบบอบก มีพักมีบะแตงเจ้า อันนี้ก็ร้านพักนะเจ้า เอาแม่อุ้ยไหมคะแม่อุ้ยขออนุญาตถ่ายหน้านะเจ้าถ่ายยูทูบ เป็นไงพ่องแม่ ม่วนก็
พอไปได้
อ๋อเจ้า อีแม่มันขายอันนี้อัน
ถ้าใคร
บอกจะขายเนาะมาห้าบาทได้ไหมเนาะอ๋อเจ้าเอามาทางขวา
เจ้า
ขวามือเนาะเจ้าเนาะ มันจะเป็นกล้วยนะเจ้า แม่ค้าขายกล้วยนะเจ้าตองก็มีนะเจ้า ตองก็มาแป้งนะเจ้าเป็นตับสิบห้าบาทอันนี้ขายขนมนะเจ้ามันขายขนมเนาะ ขายขนม มีไอติมก็มีนะเจ้าอีป้อมาขายไอติมเนาะเก่งสวยอะเจ้า ขายไอติมก็เข้ามาด้านซ้ายนะเจ้า
ขายไอติมครับ
ด้านซ้ายนี่ก็เป็นร้านจิ้นหมูนะเจ้า แม่ค้าไปรุ่นขายจิ้นหมูนะเจ้าร้านจิ้นหมูนะเจ้าขายจิ้นหมู อันนี้ก็เป็นอย่างชาชานมไข่มุกนะเจ้า มาตรงเพนะเจ้ามาด้านซ้ายมือนะเจ้า มาด้านซ้ายเอาเป็นรถรถสีเขียวนะเจ้ามันขายไส้กรอกนะเจ้า ขายไส้กรอกนะเจ้า แม่ขออนุญาตถ่ายหน้าได้ก่อนแม่ แม่ชื่ออย่างเจ้า อ๋อไข่ม่วนก่อนแม่
พอไข่ได้
เจ้าขอบคุณค่ะ มีมึกสดก็มีนะเจ้ากิโลหกสิบห้าเนาะ ด้านซ้ายนี่ก็เป็นกล้วยหอมทองนะเจ้าเนาะ กล่องละสิบบาทตามราคาที่แม่เพิ่นบอกเนาะนี่ขนมปังนะเจ้า ร้านนี้ก็เป็นผักนะเจ้า อันนี้บะเขือยาวนะเจ้า ร้านนี้แม่เปิ้นบะเขือยาว โอ้มีหมดเลยนะเจ้า กำลังมัดผักกะแม่ อ๋อเจ้าขออนุญาตถ่าย ยูทูบ หน้าแม่เนอะ อันนี้ก็เป็นหมูหมูปิ้งนะเจ้าไม้ห้าบาทแต่ไม้สิบบาทนะเจ้า เอาพอมาด้านขวามือนะเจ้า รถก็นักเนาะ ด้านขวามือก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะเจ้าเพราะตอนนี้ลูกค้าทยอยมานะเจ้าเนาะ นั่นก็เป็นผักผลไม้มันก็จะด้านขวาเนาะ ด้านขวามือ นี่เป็นขายพระนะเจ้า จะเห็นว่ามีผักเยอะแยะนะเจ้าอันนี้ขนมอีป้อนะเจ้า อีป้อขออนุญาตถ่ายหน้าได้ก่อเจ้า ถ่ายหน้าได้ก่อเจ้าขออนุญาตได้ก่อ อ๋อบอกไทยเป็นยังเนาะอ่ะอีป้อมันไข่ขนม ไข่นกกระทาเนาะปะเนาะอ๋อเจ้า อันนี้ของกินหายากเจ้าอันนี้ขนมเนาะ อันนี้เป็นร้านขายของชำนะเจ้า เปิดก็ตั้งโต๊ะอย่างกี้นะเจ้าตั้งโต๊ะขายนะเจ้า อันนี้ด้านซ้ายแล้วเพราะว่าติดโรงเรียน บ้านสันผักหวานนะเจ้า อันนี้เป็นข้าวไข่ควายนะเจ้าอีแม่ขออนุญาตไทยหน้าได้ก่อค่ะ ป้อขออนุญาตไทยหน้าได้ก่อเจ้า
ถ่ายไปไหน
ลง ยูทูบ เจ้า
ยูทูบ
ป้อชื่ออย่างเจ้า
ชื่อว่า ออนไซ
ชื่อเล่นเหรอ
ไทยยุ่นทำไร
อ๋อป้อไข่ม่วนก็
พอได้ครับ
อ๋อป้อได้เนาะเปิดวันไหนป้อวันเสาร์เนาะป้อเนาะอ๋อค่ะอันนี้ป้อกาไม่ไก่แม่ป้อมันไข่ขับไข่นะเจ้าขับไข่ควายนะเจ้าโอ้มีมีแกะซุปก็มีนะเจ้าเดี๋ยวเข้าเตียวเข้าไปใน
ครับ
ตลาดใน ในในโรงเรียนนะเจ้าในโรงเรียนบ้านสันผักหวานนะเจ้าตอนนี้เขากำลังอยู่หน้า โรงเรียนของบ้านสันบ้านสันผักหวานนะเจ้า สมาเจ้าแม่คุณน้องอู้ผิดเนาะอันนี้โรงเรียนบ้านสันผักหวานนะเจ้า ขวามือนี่เป็นแม่กาเป็นไข่หวยเนาะ มีหวยนะเจ้า ไข่หวยไข่นะเจ้า อันนี้คนแม่คุณน้องมาด้านขวามือเนาะ น้ำพักเจ้า มีแกงหอยเจ้า มีมันนึ่งนะอีแม่มันไข่มันนึ่งด้วยนะเจ้า อ๋อมีเพียอันยังแม่เนี่ย
หอย
หอยนะแม่เนาะ
จ้า
แม่ขออนุญาตไถหน้าแม่ได้ก่อ เอาน้องลง YouTube ได้ก่อเจ้า แม่ชื่ออย่างก็เจ้า
คำแม่
อ๋อเขาแม่ขายม่วนก็ อ๋อม่วนเนาะ แม่เป็นขายผักบุ้งเจ้าผักบุ้งผักบุ้งเปียเนาะ เป็นอันผักหวานเนาะ
เดียวเนี่ยค่ะ
อันนี้ด้านขวาอยู่นะเจ้าอันนี้มีอันนี้มีของว่า ฟักแก้วเนาะ นี่มีเผียวพริกหยวกนะเจ้าเดี๋ยวเขาเลี้ยวมาด้านซ้ายเนาะ ด้านซ้ายเป็นจะเป็นของกินนะเจ้าเป็นมันฝรั่งมันฝรั่งทอดนะเจ้า
เป็นรำมานาเหงือกบวมเหงือกอักเสบฟันโยก
ตอนนี้ลูกค้าก็มาพลุกพล่านนะเจ้าเนาะมาอยู่มาด้านขวานี้เปิ้นขาย
ท่านแปลงเช้าแปลงเย็น
เอ๊ะนี่เปิ้นขายอะไรเจ้าขาหมูนะเจ้า
เจ็ดวันปัญหาเหล่านั้น
เปิ้นขายข้าวขาหมูนะเจ้าก็มีเป็นถุงเป็นถุงคือเฮานะเจ้า มาด้านซ้ายนี่นะเจ้า มันก็มีมีกะเพรามีไส้อั่วมีแค่หมูนะเจ้าก็ติดราคาอันนี้ เครื่องสวยงามนะเจ้า แม่ค้านะเจ้าขายเครื่องประดับนะเจ้าสวยงามนะเจ้า
ถ้าใครไม่เชื่อผมนะครับ ท่านเอาแปรง
มาด้านขวานะเจ้า
ผมจะจับยาสีฟันยัด
แม่คุณน้องเห็นแล้วเจ้าอันนี้ของดีเจ้าอันนี้เป็นท้องว่าอย่างอันนี้เป็นท้องว่าอย่างเจ้าแม่
ไข่มดเจ้า
อ๋อไข่มะส้มแม่ฮับไหนมาเจ้า
ลี้ละปูน
อ๋อแม่ขายอย่างใดแม่
ที่สามสิบ
อ๋อ แม่ขออนุญาตดัน ถ่ายหน้าได้ก่อนเจ้า
อ๋อ
ได้ก่อน
ต้องถ่าย
อันพอดีลง YouTube เจ้า
สามสิบเจ้า
อันนี้ของดีนะเจ้าของดีของเมืองเชียงใหม่นะเจ้า
แม่สม
ว่าแม่เป็นขายม่วนนะเจ้าแม่เป็นทับมาเจ้าเปิ้นมาเรียกที่ถ่ายหน้านะคะเลยเราถ่ายแต่เฉพาะ กับข้าวของเปิ้นนะเจ้า อันนี้ขายลูกชิ้นนะเจ้า ขายลูกชิ้นนะเจ้า ด้านซ้ายมือก็เป็นกับข้าวนะเจ้า ตอนนี้แม่ก๊ากำลังเอาล่มขึ้นนะเจ้าเพราะว่า แดดมาฮ้อนนั่นนะเจ้า มีเพียหอยมีขนมสปาสเปนนะเจ้าอันขวามือจะเป็นร้านขายของชำนะเจ้า ร้านขายของชำสปาสเปนนะเจ้า
ล่วงหลุดหล่นหายหาไม่เจอ อันนี้ผมจะรับประกันให้กับพี่น้อง
มาด้านซ้ายมือเนาะก็จะเป็นขายพริกนะเจ้า ขายพริกหอมบัวหอมเตียมนะเจ้าอันนี้หอมหอมบัวสามโลร้อยนะเจ้าขายบอแป้งนะเจ้า ร้านนี้ก็เป็นผลไม้นะเจ้ามีแอปเปิ้ลมีส้มเขียวหวานนะเจ้า แม่ก๊ามันก็วางโต๊ะขายอย่าง งามเนาะ อันนี้แม่ก๊าไก่สด ขออนุญาตถ่ายหน้าได้ก็เจ้า
ทอดจ้ะ
เพราะว่าอันอันลง YouTube เนาะแม่ชื่อหยัง
แต้มสี
อ๋อไข่ม่วนก็เจ้า
เจ้า
ม่วนเนาะ
ไปได้
เจ้าอันนี้เป็นไก่สดเนาะไปติดราคาร้อยสามสิบนี่นะเจ้า อันนี้มีมะพร้าวด้วยเนาะมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมแก่นซาวบาทหวยก็มีเจ้าทำมาด้านขวามือเนาะ นี่แม่เป็นกระด้างไข่พักนะเจ้ามีสปาสเปดนะเจ้าพัก นี่เป็นกาดนัดโรงเรียนสันผักหวานกาดก้อมน้อยๆนะเจ้าตอนเย็นนะเจ้าอันนี้ก็เป็นพักนะเจ้า อันนี้ก็เป็นกองนะเจ้ากองซาวบ้านนะเจ้ากระลำนะเจ้า อันนี้อีแม่ปก็นั่ง นั่งปูผ้านั่งกระพื้นนะเจ้าไข่ครัวนะเจ้าโอ้มีสปาสเปดเจ้า อันที่เราแบบไม่ยาก ไม่ยากได้เห็นก็มีนะเจ้า เอามาด้านซ้ายเนาะด้านซ้ายก็เป็นพักนะเจ้า ตอนนี้ลูกค้าก็ยังทยอยทยอยทยอยมาแล้ว สมาเจ้าแม่คุณน้องอู้ผิดเนาะลิ้นปันกันสมาแล้วเจ้าอันนี้เป็นไข่ก้าพักเจ้าเมล็ดพืชพักไข่แว่นตานะเจ้าอีปอมันไข่แว่นตานะเจ้าไข่ซอยผ้านะเจ้า ร้านนี้อีแม่ปก็นั่งนั่งกับพื้นเนาะมีกล้วยตัวนะเจ้า ของบะแปงนะเจ้า ที่ลูกค้าสามารถซื้อได้นะเจ้า อ่ามาด้านขวาเจ้า อันนี้ก็เป็นไข่ เสิร์ฟลูกค้าปะเนาะอันนี้มันขายจิ้นควายนะเจ้าอีแม่ขายจิ้นควายนะเจ้า อันนี้ก็เป็นร้านหอมบัวหอมเตรียมนะเจ้า มีพริกตัวนะเจ้ามีกะปิมีแห้นะเจ้าที่เพิ่งขายกันนะเจ้า นี่แม่ขายมะนาวเจ้า แม่นี่ผักอย่างเจ้าแม่ ผักอย่างอ่ะผักกาดนี่แม่ว่าผักกาดอีเนาะ อ๋อมีมะนูนด้วยเจ้ามะนูนนี่มะนูนต้มแล้วกันแม่อ๋อ
มันมันโดนอันนี้มัน
แม่ขออนุญาตถ่ายหน้าแม่ได้ก็
อ๋อใช่เหรอ
ลง ยูทูบ เจ้า
อ๋อ
แม่ชื่ออย่างหา
แม่จ๋า
แม่จานอ๋อ อันนี้แม่จานนะเจ้าแม่จานว่าไข่พักด้วยเนาะ <laughs> มาด้านซ้ายมือนะเจ้า อันนี้แม่ก้าซาลาเปานะเจ้า อันนี้แม่ก้าจิ้นหมูเนาะเปิ้นติดราคาเนาะบอกเฮาไว้เนาะเราไม่ต้องได้ถามเปิ้นเนาะ อันนี้แค่หมูก็มีนะเจ้า ถุงซาวบาทอีนะเจ้า หนูตึกตึกลูกค้าเปิ้นเนาะ อ่านี่แม่อีแม่นี่เท่นะแม่เนาะอีแม่นี่นั่งรถเท่ดีเจ้าอันนี้มาขายข้าวต้มนะข้าวต้มเมืองก่อนแม่
เจ้า
แม่ขายอย่างใดเจ้า
ห้าสิบบาท
อ๋ออีแม่น้องขออนุญาตถ่ายหน้าแม่ได้ก่อ <laughs> ได้ก่อเจ้า
เจ้า
อีแม่ชื่ออย่างเจ้า
ภาษา
อ๋อแม่อ๋ออีแม่แปลงเองก็แม่
เจ้าไปทำเองเจ้า
อ๋ออีแม่แม่บอกแปลงเป็นแปลงเองไงเจ้า
อืมทำเอง
เจ้ามันเป็นข้าวต้มโบราณนะแม่เนาะ
เจ้า
อันนี้ไปหากินยากนะเจ้าข้าวต้มอีละเจ้า
เจ้า
อันนี้มีพริกนะเจ้าก็นั่งกัน มาด้านซ้ายนะเจ้า เอ๊ะอันนี้อันนี้แปลกค่ะบอกเคยเห็นแม่เนี่ยยังเจ้าแม่
เอาขี้เล็กเจ้า
แม่เอาขี้เล็กกะ
อันเหลืออันเดียวได้กันเนี่ย
แม่นะขออนุญาตถ่าย ยูทูบ นะแม่เนอะ
เอ้ย
อ๋อไปขายผัก เปลี่ยนตะกร้าตะกร้าอีเจ้า
พี่ขายน่าจะเอาไปแล้วมันเหลือน้อยๆอย่างเนี่ยน้อยอย่างเนี่ยเนี่ย
อันนี้บอกแขวงนะเจ้าอันนี้บอกแขวง
แม่ไปอย่างนี้
อันนี้ยังแม่
นี่แบบแปลก
อันนี้แบบแปบเมืองเนาะอ๋อแปบแกงเจ้า
เปิ้นเปิ้นเอาแกงกินอย่างปลาแห้งเนี่ย มันมาเหมือนแบบแปบเขียวเงี้ยๆเป็นบ้องอะ
อันนี้ของลำของดีเจ้าอันนี้แม่ได้ยังแม่
อ๋อแบบแปบเขียวหน่อย
อันยังเจ้าแม่ เอาเจียงดาเนาะ
มันบอก
อันนี้หายากเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
อันขออนุญาตถ่ายหน้าได้ก่อนเจ้าเพราะว่าลง YouTube เนาะได้ก็ได้ก่อนเจ้า
ก็อย่างต้องถ่ายเจ้า
อ๋อพอดีน้องเป็นยูทูบเบอร์เจ้าลง YouTube แม่
อ๋อ
<laughs> ถ้าไปถ่ายหน้าก็เป็นยังค่ะขายสินค้าขึ้นหอเนาะเจ้า เอามาด้านขวานะเจ้ามันเป็นร้านขายของชำนะเจ้า ร้านขายของชำนะเจ้ามันขายของชำนะเจ้า หันมาด้านซ้ายอีแม่อีแม่ขายปลาทู อีแม่ขายปลาทูเจ้า ปลาทูเชียงเซาห้านะเจ้าอุ้ยหมาน้อยก็มีเจ้าหมาน้อย อ่ะขายให้เก้าหมาน้อย อ๋อ ตอนนี้ก็เป็นเครื่องสำอางนะเจ้า ขายเครื่องสำอางนะเจ้า การนี้เป็นการก้อมคนเมืองนะเจ้าที่อยู่ในโรงเรียนสันผักหวานนะเจ้า อันนี้ร้านขายของชำนะเจ้าอันนี้ลูกค้าก็กำลังซื้อนะเจ้า
อืม
มีของชำต่างๆของกินนะเจ้ามีบัตรบัตรนัดนะเจ้าบัตรนัดนะเจ้า
หลายอย่างครับผม
ป้าก้าเนี่ยอย่างอะเจ้า
จักแข้งครับ
เจ้าข้านข้อใส่แกงอะไรอย่างเจ้า
แกงแคครับผม
อ๋อแกงแคป้าแกว่าใส่นี่อันนี้เจ้าข้านนะเจ้านี่ของดีของคนเมืองเชียงใหม่นะเจ้า เขานี่จะบอกบ่ค่อยได้เห็นนะเจ้า นี่เพีย บะขะส้มนะเจ้า หอมบัวหอมบัวนะเจ้า เดี๋ยวมาด้านขวานี่เนาะอันนี้ก็เป็นเครื่องสำอางนะเจ้า แม่ค้าขายเครื่องสำอางเครื่องสำอางนะเจ้าด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น
อันนี้หวาน อันนี้หวาน
เป็นพักนะเจ้า อันนี้ก็ของดีเมืองเชียงใหม่นะเจ้าอันนี้แม่ยังแม่
เจ้า อันนี้อันนี้เป็นผักปังนะเจ้า
อ๋อผักปังอีแม่ป้าผักปังอีแม่ขายได้แม่
อันนี้จานสิบบาทเจ้า
อ๋อจานสิบบาทกับบะแป้งนะเจ้าอันนี้มีเหี่ยวผักบุ้งนะเจ้า
อันนี้อันนี้เอาสิบห้าพอเนาะ สิบห้าอันนี้เจ้า
อันนี้เป็นหอมต้นหอมนะเจ้า กาดนี้เป็นไข่ของบะแป้งนะเจ้าเป็นผักเป็นไม้ห้าบาทขึ้นไปนะเจ้าอันนี้ ผักกาดขาวนะเจ้ามันติดราคานะเจ้าเป็นถุงสิบบาทสิบบาทนะเจ้าพ่อกา เป็นหอมนะเจ้าเป็นผัก ห่อตามคุณน้องไปนะเจ้าเพื่อจะขาย ด้านขวานะเจ้า อีแม่ได้เป็นขายดอกเนาะ ขายดอกไม้มีบะเป้าเผานะเจ้ามีกล้วยเจ้า มีของพื้นเมืองนะเจ้าที่เพิ่นขายกัน
นี่เนาะ
ขายม่วนก็เจ้า
นี่อ่ะน้อย
อันน้องขออนุญาตถ่ายหน้าได้ก่อนฮะ
นี่อ่ะ
ประอนุญาตก่อ
อ่ะ
ลง YouTube เจ้าชื่ออย่างเจ้า
โอ้ย
ชื่ออย่างเจ้า
ชื่อทองคูณ
อ๋ออีแม่ขายเป็นผลไม้อีนอ นี่เจ้าแม่มันจะขายเอ๊ะแม่อันนี้อย่างคะแม่
เปียกกอ
อ๋อเป็นอะไรใดแม่
ของคนเฒ่ากินมากอ่ะ
อ๋ออันนี้สำหรับ
ห้าบาท
เปลือกกอคนเฒ่าไปกินหมากนะเจ้าอีแม่ป่ะอันเป็นไว้คนเฒ่าไปกินหมากเนาะเดี๋ยวเขา เที่ยวมาเจ้าหันมาด้านซ้ายนี่ก็ขายอย่างเจ้าเคบญี่ปุ่นนะเจ้า อีแม่มันขายเคบญี่ปุ่นมาเตี้ยวมาทำนะเจ้าด้านซ้ายมือมันก็ขายเสื้อผ้าเนาะ ของคนใหญ่ของ มันยิงของป้าจายนะเจ้าคือเสื้อผ้านะเจ้า
คันที่หาสาเหตุไม่
งามๆทั้งนั้นนะเจ้าเริ่มขายเสื้อผ้าเนาะ ก็ออกมาขายเสื้อผ้า
สาเหตุไม่เจอ ไม่รู้ว่าคันจากสาเหตุอะไร วันนี้แวะมาสิครับพี่น้อง นะครับลองทาฟรีดูก่อนก็ได้ผม
กาดโรงเรียนสันผักหวานนี่เป็นกาดวันเสาร์นะเจ้าที่อยู่ในโรงเรียนสันผักหวานนะเจ้า แม่กาพ่อกาพ่อก็จะมาขายครัวนะเจ้า
นะครับท่านที่เป็นโรค
เดี๋ยวเตรียมนะเจ้า มาเตรียมมาดูว่าเป็นขายอย่างห้องนะเจ้า ตัวตัวแม่ขน้องมาเลยนะเจ้า ขายบริเวณนี้นะเจ้า มาเตรียมว่าเป็นขายอย่างห้องเนาะเครื่องสำอางอย่างที่เราบอกตะกี้นะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายของเฮียนนะเจ้า อันนี้ลูกกาเป็นก่อเตียวมาซื้อครัวนะเจ้าเนาะ ลูกกาก็ค่อนข้างจะชุลมุนนะเจ้าแม่ของน้องก็ต้องระวังเนาะ มีลูกเล็กเด็กแดงที่เปิ่นมาซื้อครัวนะเจ้าเนาะก็ถ่ายไปตัวอู้ไปตัวนะเจ้า อันนี้ของดีนะเจ้า มันท้องว่าถั่วเน่าแคบนะเจ้า อันนี้ของถั่วเน่าแคบคนเมืองนะเจ้า ของกินหายากเหมือนกันนะเจ้า เจ้าให้บริเวณเนาะ บริเวณถนนเนาะวันนี้อาจจะได้ เดี๋ยวเราจะมาถ่าย อาคารเฮียนนะเจ้า ลูกค้าประกอบมาซื้อครัวนะเจ้า อันนี้เป็นอาคารเฮียนของ โรงเรียนสันผักหวานนะเจ้า
เกี่ยวกับโรคเหงือกโรคปากโรคฟัน
เจ้าอันนี้ก็เป็นอาคาร ภูมิ
ใครที่ปวดฟัน
อาคารชมทรัพย์จำเริญอนุสรณ์นะเจ้าที่เป็นอยู่ในโรงเรียน
มีใคร
บ้านสันผักหวานนะเจ้าที่ละที่กาด
ถ้าใครปวดฟันแล้วมาทาง
เปิ้นมา นั่งขายวันเสาร์นะเจ้าอันนี้เป็นอาคารโรงเรียนนะเจ้า
ผมมียาสีฟันทันตลักษณ์
อันนี้เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในโรงเรียนบ้านสันผักหวานนะเจ้า
ทุกประเด็น เกี่ยวกับปัญหาโรคเหงือกโรคปากโรคฟัน ถ้าใครปวดฟัน
เจ้าก็ตามที่แม่ครูน้อง
อยากจะให้ฟันอยู่กับเราไป
ถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูเนาะกาดนัด
ผมมียาสีฟัน
บ้านสันผักหวานนะเจ้าเปิดวันเสาร์นะทุกวันเสาร์อยู่ในโรงเรียนบ้านสันผักหวานนะเจ้า
ท่านแปรงเช้าแปรงเย็นเจ็ด ท่านจะเริ่มกลับ
เจ้าตามที่ช่องแม่ครูน้อง แอนด์ ครูพลอย แชลแนลเจ้าได้ถ่ายกาดนัดสันผักหวานเนาะเปิ้นมีวันเสาร์ทุกวันเสาร์เจ้าในในโรงเรียนบ้านสันผักหวานนะเจ้า อันนี้แม่ครูน้องก็ถ่ายแหมกำเนาะอันนี้เป็นถนนด้านซ้ายนะเจ้าที่จะไปบ้านต้นงิ้วนะเจ้าไปบางสิงคำนะเจ้า แล้วด้านขวามือนี่ก็จะ ขึ้นคันคลองชลประทานที่ออกถนนใหญ่นะเจ้าที่จะเข้าไปในเมืองนะเจ้า ขอบคุณชนะเจ้าที่ติดตามรับชมเจ้า